สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ยูจีนก็ก็จะอยู่ในสภาพเดียวกับ Hexa Off นะครับ ก็จะเป็นอีก deck หนึ่งที่มีของค่อนข้างดีแต่ว่าไม่สุดนะ มันก็ยังแบบขาดขาดเกินเกินๆเพราะว่าทั้งสีเหลืองแล้วก็สีแดงมันโดน Phantom Blaster กับ Overlord เบียดที่ทำให้ที่ที่จะซับของพวกมันอะไม่ค่อยเยอะนะครับทำให้ มีของเล่นบ้าง มีของเล่นนิดหน่อย แต่มันก็ยังต้องเอาของเก่ามาเสริมอยู่ดี เพราะฉะนั้น อ่าศูนย์สาม ศูนย์สี่มาว่าคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะ Hexa Off เนาะ ก็วันนี้เป็นยูจีนนะฮะ ก็ ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนโครง deck ค่อนข้างเยอะ ก็ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะฮะ อ่ะ ตัวเริ่มไล่ทับ เริ่มหลังได้จั่วนะครับ ไอ้นี่ทำไมนะลืมไปแล้วไม่ค่อยได้เล่น อ่านิเจลเนาะเมื่อถูกไล่ทับโดยเกรดสอง soul charge หนึ่งนะฮะ รันดอลแล้วก็รันดอล skill เมื่อถูกยูจีนไล่ทับ ใช่ไหม ใช่ จั่วหนึ่งแล้วมือหนึ่งใบยัด soul เนาะ อ๋อไม่ใช่ จั่วหนึ่งแล้ว drop หนึ่งใบยัด soul ก็ ไล่ลาย soul charge รัวๆนะฮะ แล้วก็ยูจีน active Vanguard once per turn นะครับ rest rear guard เราสองใบหรือมากกว่า อ่า rest rear guard เราสองใบ เลือก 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 rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire แล้วก็ตัวมันบวกหมื่นอีก skill หนึ่ง active Vanguard once per turn นะครับ เมื่อ อ่าใน turn เราถ้าคู่แข่งมีการ์ดถูก retire soul blast ห้า เปิด top deck ตามช่องว่าง rear guard ช่องว่างของคู่แข่งก็ว่างสี่เปิดสี่ว่างห้าเปิดห้า call การ์ดกี่ใบก็ได้ในนั้นลงช่อง rear ที่เหลือยัด soul นะฮะ ก็ call การ์ดฟรีได้เมื่อเห็นยิงเนาะทำให้ deck มันเป็น deck เน้นยิงอย่างที่เห็นนะนั่นเองนะฮะ ก็แน่นอนนะครับใส่ยูจีนมาอีก สาม ใบใน deck เพื่อจะเอามา Persona Ride นั่นเองก็สะท้อนแสงเยอะนะ เพราะว่ามีทั้ง sleeve มีทั้ง <laughs> ซองคุมนะสามชั้นมันสะท้อนแสงจัดๆใส่ไทเซราท็อปไว้สี่ใบเหมือนเดิมนะครับ ก็ ยูจีนมันตีแรงอยู่แล้วมันตีออกที่ ยี่สิบสาม ไม่รวมเพอร์อะไรถ้าเพอร์อะไรก็เป็นสามสาม ยี่สิบสาม ถ้ามันออกบวกคีได้ก็ถือว่าดี แล้วก็เช็ค over ได้ก็แจ่มไปเลยนั่นเองก็ หนึ่งหมื่นสัมพันธ์มีเพอร์ไลที่ไม่ได้ใช้ active เอ้ย auto rear guard เมื่อ Vanguard โจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบ หรือน้อยกว่าเอ้ยหรือมากเอ้ยหรือต่ำกว่า เอามันยัด soul เลือก van หนึ่งคนบวกหนึ่งคีนะฮะ ก็ทำให้ Vanguard เราบวก cri ได้ง่ายๆหนึ่งตัวเนาะ คุณพ่อลด promo Myturnz เหลือสองใบนะครับ จะใส่เป็นสามใบก็ได้นะ แต่ว่ายังคุณพ่อลดไปใส่ตัวเล่นเพิ่มขึ้นมาแทน ก็ตัวนี้มาจาก Myturnz นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน มี active rear guard อ่า ถ้า Vanguard เราเป็นยูจีน บายตัวนี้เลือก normal unit จาก drop ไม่เกินสองใบ ที่ไม่ใช่การ์ดพิทักษ์นำการ์ดเหล่านั้นเข้า soul ถ้าคู่แข่งเคยมีการ์ดถูก retire turn นี้สามารถเอาไปแปะ top กองได้ ก็ตัวเพิ่ม soul แล้วก็หรืออาจจะมาแปะ top ก็ได้ ก็แปะตัวเล่นอะไรพวกนี้นั่นเองนะฮะ ถ้าแบบ soul เราเยอะแล้วแล้วแบบขึ้นมาต้นเกมอย่างนี้เราก็เอาของใน drop มาแปะ top เพื่อที่จะมาเปิด call ก็ได้ เอาไทเทอร์ท็อปมาแปะ top เอาเกรดสองมาแปะ top อะไรพวกนี้ก็ได้เนาะซึ่งเกรดสองที่จะแปะ top ก็จะเป็นเจ้าหมอนี่นะฮะ แก๊งไดโนเสาร์อีกใบหนึ่งเนาะ เป็นใบใหม่ในศูนย์สองนะฮะ กับมังกรประการแกร่ง จิบา จีบราบราคิโอ active rear guard ถ้า Vanguard เราเป็นยูจีน soul blast หนึ่ง rest ตัวมัน เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรา ถ้าคู่แข่งมีการ์ดหนึ่งใบหรือน้อยกว่า ลุกตัวมันแล้วบวกห้าพันอย่างเงี้ยยูจีนโคตรรักนะฮะ การ์ดที่เป็นแบบเนี้ยรักมากๆนะครับเพราะว่ามันง่ายมันถูกมันจะบิดเองก็ได้หรือให้ยูจีนบิดก็ได้ แล้วก็เข้า turn มามีหนึ่งใบต่ำกว่าก็จับงัดเลยนั่นเองนะฮะ ใส่อันนี้มาสองใบเอามาป่วนบอร์ดคู่แข่งเนาะก็จะเป็น ก็อดล็อกดราก้อนหมื่น shield ห้าพันนะครับ auto เมื่อเข้าช่อง rear ถ้าคู่แข่งมีการ์ดมี rear guard หนึ่งใบหรือน้อยกว่า เลือกไปแถวอื่น สามารถเอาเกรดสองเนี่ยไปไว้ตูด van ได้ทำให้ ถ้าไม่ได้เจอแมกโนเลียก็ค่อนข้างจะสนุกมือพอสมควรนะฮะ ตัวช่วยยิงเป็นอ่ามันชื่ออะไรดราก้อนกลิกเตอร์อัควาลิส auto ไม่เข้าช่อง rear นะครับ blast หนึ่ง soul หนึ่งเลือกเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบ retire ก็ตัวยิง ใส่ใบนี้มาแทนไลลายนะครับ ก็จะเป็นพลัง ห้าพัน ที่ทำได้เยอะกว่าไลลายนั่นเองเนาะก็จะเป็นดราก้อนกลิกเตอร์อิโดอิโดลิชห้าพัน shield ห้าพัน นะครับ active rear guard เลือกความสามารถ ถ้า rear guard คู่แข่งถูก retire counter blast หนึ่งทำความสามารถได้หนึ่งอย่างนะครับ ไม่ติด once per turn เนาะอ่าบวกหมื่นหรือเอามันยัด soul แล้วเลือกเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบ retire ก็จะเป็นตัวช่วยยิงตัวหนึ่งอันจริงๆตัวเนี้ยคุณพ่ออย่าใส่สี่ถ้าเล่นจริงๆอาจจะใส่เพิ่มเป็นสี่ใบได้นะครับ ใส่ตัวนี้มาสามใบเนาะก็จะเป็นนินจาปีศาจชิกามานาโกะ auto rear เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire turn เรา retire น้อง แล้วก็เปิด top deck นะครับ call ลงช่อง rear แล้วก็เอาที่เหลือเข้า soul หมายความว่าถ้าสมมติเปิด top มาเราไม่อยาก call คุณก็สามารถเอาเข้า soul ได้นั่นเอง อ่าคุณสามารถไปใส่ตัวยิงเพิ่มโดยการลดไอเนี่ยสองใบ ถ้าไม่อยากใส่ไอนี่ก็ไปลดสองใบแล้วไปใส่ตัวยิงเพิ่มได้นะฮะ ก็จะเป็นไอตัว ทิ้งมือยัด soul นั่นแหละ ใน turn เรานะครับ เอามาช่วยยัด soul ได้แต่ว่า soul ยูจีนเพราะคิดว่ามันโอเคอยู่แล้วอาจจะใส่ตัวยิงเพิ่มอย่างตัวเกรดหนึ่งใหม่กับ กับเกรดสอง blast หนึ่ง soul หนึ่งยิงก็ได้ หรือหรือแล้วแต่หรืออาจจะใส่ blast หนึ่ง soul หนึ่งยิงเท่าเดิมแล้วว่าไปใส่เกรดหนึ่งเพิ่มใบหนึ่งแล้วติดไอ้นี่ไว้สักใบหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ชอบนะฮะ ใส่ พี จี ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้ามีมือถ้ามีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งนะครับ โอเวอร์แดง จิ้มหนึ่งตัวบนหนึ่งร้อยล้าน จั่วหนึ่งออกจากเกม แล้วก็ถ้าเราเป็นฝ่ายโจมตีจะได้ skill เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือลุก van แล้วก็ trigger นะครับ trigger ก็เป็น trigger ยูจีนเลยก็จะเป็น cri แปดนั่นเองนะฮะ เน้น cri จุกๆเหมือนเดิมไม่ใส่ draw trigger เนาะ จะใส่เป็น cri แปดหรือว่าจะใส่เป็น cri เจ็ดแล้วก็ front สี่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ คุณพ่อใส่เป็น front สาม cri แปดนะฮะ แล้วก็ ฮิวสี่ใบเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไอตัวนี้ ถ้าเราไม่อยากใส่ อืมไอเจ้านี่เราไม่อยากใส่เนาะเราสามารถไปเปลี่ยนเป็น ไอ้นี่กับตัวยิงได้นะครับ ก็คุณพ่อแอบแอบไว้อยู่ให้ดูนั่นเองอ่ะ วิธีเล่นของมันก็คือยูจีนเดิมเลย deck มันไม่มี combo นะมันเป็น deck ยิง เพราะฉะนั้นก็เข้าไล่ๆไปเรื่อยๆนั่นแหละ เข้าช่อง van ไม่ใช่ถูกเลยทับ อ่ะไล่ทับ soul charge หนึ่ง สมมติว่ามันนี่ทิ้งมือไปก็ soul charge หนึ่งแล้วก็อ่ะ soul charge หนึ่งจาก skill แล้วก็ ride เป็นยูจีนนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็เอาดุมหนึ่งใบยัด soul ก็ ยูจีนมันดีกว่าตรง deck อื่นตรงที่มันสามารถยัดยัดไว้เหอะ อะไรก็ได้ที่มันอยู่ในหลุมยัดยัดเข้าไปได้หมดนั่นนั่นเองไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่ ก็ขึ้นสามมันแทบจะการันตีเลยว่าเรามี soul ครบห้าใบแน่ๆอันนี้มันเกินเพราะคุณพ่อแอบใส่ตัวนี้มานะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการลงสนามมาเล่นแล้ว ก็แน่ๆแน่ๆแล้วยูจีนมันต้องลงมาสองตัวเนาะ ก็ง่ายๆเลยตัวที่ฟรีที่สุดคือของสองตัวนี้ค่อนข้างฟรีก็จับเลสสองคนเลย ยิง Vanguard บวกหมื่น soul blast ห้า หรือก่อนหน้าจะยิงยูจีนคุณถ้ามีแบบมี soul มันครบแล้วนี่ soul มันเกินใช่ไหมคุณสามารถที่จะลงไอ้นี่มา blast หนึ่งโอ้โหแดดไอ้แสง ลงไอ้นี่มา blast หนึ่ง soul หนึ่งยิงก่อนสักตัวหนึ่งก็ได้ถ้ามี blast เหลือ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร แล้วก็ยิงหนึ่งตัว หรือถ้าเป็นไอ้เจ้าหมอนี่แล้วมี blast เหลือ คุณก็จะเป็นเจ้าหมอนี่ก็ได้ เลสสองตัวนี้ ยิงหนึ่งตัว แล้วก็ ไอ้นี่ก็เห็นยิง ถ้าเห็นยิงก็ เอามันยัด soul แล้วก็ยิงหนึ่งตัวก็ได้ หรือจะให้มันบวกหมื่นก็ได้ แต่ว่ามัน rest แล้วนี่ ถ้ามัน rest แล้วก็ยัด soul ไปเหอะ นั่นแหละ แล้วก็ soul blast ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ยิงได้สองตัว เพราะฉะนั้นแถวเขาจะเหลืออยู่ประมาณไม่เกินสองตัวเนาะ ก็ประมาณเปิดสามแล้วกัน อ่ะ เปิดสามคอ ก็สมมุติว่าเก่งๆหน่อยก็จะเป็น อ่าหนึ่งคน อีกคนนึงมาช่วย boost ตลกตลก อ่ะ สมมติอีกตัวหนึ่งมาช่วย boost อืม แล้วก็อีกหนึ่ง อีกหนึ่งใบที่เปิดได้ อ่ะ สมมติเป็น เป็น อ่ะ เป็นไอ้นี่แล้วกัน ไม่รู้ อะไรก็ได้ แล้วก็ยัด soul ไป อืม แล้วก็เมื่อ เอ้ย ยังไม่ตี แล้วก็เมื่อเข้า battle phase ครับ ลุก อ่ะ แล้วก็ battle เลยครับ ข้างนี้ตีก่อน ยี่สิบเอ็ด หรือถ้าแบบข้างนี้เบา เอาข้างนี้ก็ได้ อ่ะ ไว้อย่างนี้ก็ได้ ข้างนี้ตีก่อน สิบสาม เป็นการ์ดวิ่ง ไอ้นี่มี rear สองใบต่ำกว่ายัด soul บวกคีเป็น ยี่สิบสาม สองคี trigger ลงข้างนี้ ข้างนี้มันจะวิ่งสตาร์ทที่ สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม trigger จะเป็น สามสาม สี่สาม แค่นี้แล้วก็ turn หน้าแล้วก็นับ soul มี soul สี่ใบ ถึงอาจจะลงไอตัว soul charge เพิ่ม หรือไอตัวที่มันสามารถยัด soul ได้ เพิ่มขึ้นมาก็ได้เนาะ อย่าง อย่างคนนี้ อ่ะ สมมติขึ้น turn หน้าครับ ตอนนี้เรามี soul แค่สี่ใบเนาะ คุณก็ อ่ะ ใช้ skill ยูจีนครับ rest สองคน retire หนึ่งตัวอะไรตัวตัวนี้บวกหมื่น skill ของน้อง retire ตัวเอง เปิด top deck สมมติเปิด top deck เป็นไอ้นี่ เราไม่อยาก call เพราะว่า soul มันขาดแล้วก็สามารถยัด soul ได้ เราไม่อยาก call แล้วก็ยัด soul ตอนนี้ก็มี soul ครบห้า ที่เหลือคุณก็เล่น แค่นี้เองก็คู่แข่งมี อ่ะ soul blast ห้า เปิด top call อ่ะ ถ้ามีว่างสองรู คุณก็เปิดสักสองรู ก็เอามาสักสองใบ แต่ว่ามันถ้ามันเปิดมาปุ๊บ มีแค่สองเปิดสองเงี้ย อ่ะอาจจะเป็นเจ้าหนี้หนึ่งคนที่เหลืออาจจะเป็นแบบ อืม ดอที่อันนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้อ่ะไม่ไม่อยากจะมา boost คุณก็ยัด soul ไปก็ได้ หรืออ่ะขึ้นมือก็ขึ้นมือไปแล้วแต่ เอ้ยไม่ใช่ขึ้นมือเออแล้วจะลงมาช่วยตีก็ช่วยตีไปแล้วแต่ไอ้นี่ก็ battle phase ก็ลุกเหมือนเดิม มันก็เป็นยูจีนยูจีนเหมือนเดิมเนาะก็เล่นเหมือนเดิมเปียบเลยนั่นเองนะครับ กับ deck ยูจีนเนาะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ลูกเล่นก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะฮะกับ deck ยูจีนนะครับ ก็มันเป็นแค่อัปเดต deck แถม deck มันไม่มีท่า combo มันมีแค่ถึงบอกว่าไม่มี combo ก็ไม่ได้เนาะมันเป็น combo แต่ว่า combo มันเป็นท่ายิง เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ประมาณนี้นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับกับยูจีนเนาะน่าจะไม่งงไม่สงสัยอะไรนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วแล้วก็อาทิตย์นี้อย่างที่บอกนะครับ ก็จะเริ่มมี deck V ทยอยขึ้นมาแล้วเนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะฮะ วันนี้สวัสดีครับ